สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่โครงการ The Perfect Home คลองรั้งนะครับ อยู่ใกล้กับหมู่บ้านกองเงินนะครับ หรือว่าจะเข้าทางวัดใหม่นาบุญก็ได้ฮะแต่ว่าถ้ามาทางกองเงินเนี่ยก็คือจะวิ่งตรงมาอย่างเดียวเลยครับ จากปากซอยก็คือตรง สี่แยกไฟแดงหน้าโลตัสนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงคอนโดเดอะแกรนนะฮะแล้วก็ วิ่งตรงเข้ามาผ่านหมู่บ้านกองเงินซิตี้โฮมนะครับ แล้วก็เลยมาประมาณอีกสักประมาณ 500 เมตรจะเจอโครงการของเรานะครับ วันนี้ก็มี ช่างนะครับ ลงหน้างานเยอะมากนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้านะครับมาพาดสายให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นรั้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปิดไปนะครับ ใช้เหล็กหนานะครับ แล้วก็ถี่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมขึ้น กลางประตูนะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นทีมทำรั้วนะครับ กำลังทำระแนงนะครับ มาติดตรงนี้นะครับ ตัวบ้านนะครับ มีเฉลียงให้นะครับ มีพื้นที่ด้านหน้าครับ แล้วก็ มีหลังคาด้านหลังแถมให้ด้วยนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับ กว้างมากครับ แล้วก็เรามีการแถม หลังคาห้องครัว ภายนอกนะครับ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เทพื้นนะครับ ตอนนี้ตีกรอบเทพื้นให้แล้วนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพื้นคอนกรีตเต็มพื้นที่นะครับ สำหรับหลังนี้ก็จะมี ทำที่ติดตั้งปั๊มนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ปั๊มกับถังสำรองน้ำนะครับ ห้องครัวกว้างๆครับ แต่ว่าครัวในบ้านเราก็มีให้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่อยาก ทำครัวหนักๆนะครับ ก็มาทำหลังบ้านได้นะครับ อันนี้เป็นครัวในบ้านนะครับ ที่เราแถมให้นะครับ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังขึ้น ทำที่พาดสายไฟอยู่นะครับ ที่สองนะครับ หลัง1และหลัง2มีลูกค้าจองแล้วนะครับแล้วก็มีจองอีก2หลังนะครับตอนนี้ก็เหลือไม่กี่หลังแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับพื้นที่นะครับ เทคอนกรีตนะครับด้านซ้ายมือเราจะมีคอนกรีตให้นะครับที่เรา ตีกรอบเหล็กให้นะครับเชื่อมจากโรงจอดรถนะครับเป็นทางเดินเข้ามานะครับ มาที่หลังบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการปรับดินอยู่นะครับแล้วก็จะเทคอนกรีตนะครับเสริมไวเมทให้นะครับแล้วก็จะมีปั๊มมีถังสำรองน้ำให้ด้วยนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ ผ่อนเดือนละ 4,800 ถึง 5,800 แค่นั้นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นนะครับ อันนี้เป็นหลังที่3นะครับ ก็มีหลังคาให้เหมือนกันนะครับ นี่ก็กำลังทำหลังคาอยู่นะครับ บ่อนี้นะครับจะเป็นบ่อสำหรับรับน้ำจากอ่างล้างจานนะครับแล้วก็จะ โอเวอร์โฟลไหลไปรวมกับ รางน้ำทิ้งด้านหน้านะครับส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราจะมีถังแซกนะครับหรือว่าถังบำบัดให้นะครับเป็นถังเลาะสีดำๆให้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำหลังคาข้างหลังอยู่นะครับฝั่งข้างหน้าของเรานะครับ เดี๋ยวไว้บ้านเสร็จนะครับ ทางเพจนะครับ จะมารีวิวให้ทุกคนนะครับ ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากให้รีบนัดมาดูบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แล้วก็ ราคาถูกๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับ ตรงนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆฮะแล้วก็ของแถมเนี่ย เยอะมากๆฮะลูกค้าเนี่ยไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายให้ชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ